ตาเจ้าเฮ็ดหยัง
จับจิ้งหรีด
เอาจิ้งหรีดเนาะเอาไปขายเนาะ
ไปขาย
โอ้ยคุณเบิ่งแหน่เด้อครับผมจิ้งหรีดเด้อ คุณเพิ่นเลี้ยงจิ้งหรีดเนาะครับเนาะ
ขาย
เบิ่งครับคุณ แม่นเบิดเลยครับผมโอ้ย เป็นตาเอะแห้งครับนี่เพิ่นจับไปขายครับ เพิ่นขายกิโลละเท่าใดเนาะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาทครับ นี่ครับ
ไปได้โน่นมาแห้งแล้วเดียวถึงจะรอจ้ามือว่าออกเรื่องให้พญาชาติเราตื่นเต้น เอาที่รอก็มาติด
ก็บ่ค่อยออก <laughs>
เฮ้ยจิ้งหรีดเนาะ
เลี้ยงง่ายดี
เลี้ยงง่ายเพิ่นว่าครับ เบิ่งเตี้ย
หัวอาหารกิน
กินหัวอาหารเนาะครับเพิ่นเลี้ยงหัวอาหาร
อือใบไม้ใบมันไป
เลี้ยงใส่แผงไข่เนาะครับ ครับเสียงเพิ่นฮ้องครับเหมือนกับธรรมชาติเลยครับผม
ทางรถรถไฟนี่ เป็นเที่ยว
นี่คือในแผงไข่เลยครับ นี่ครับ สะอ้อนบ่พี่น้อง
เลี้ยงสามสิบเจ็ดวันก็ได้จับแล้ว
สามสิบเจ็ดมื้อเพิ่นเลี้ยงเนาะครับเนาะ ได้จับครับ คอกหนึ่งนี่สิได้จักกิโลเนาะ สิบห้าสิบหกกิโลประมาณครับ นี่คืออะไรครับ พอเลี้ยงเล่นๆอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เลี้ยงในเฮือนเพิ่นเลยครับ
เลี้ยงในห้องเลย
ครับเพิ่นเลี้ยงในเฮือนเพิ่นเลยครับ นี่เก้าติดอยู่ข้างบนไว้ปีนขึ้นมาบ่ได้นะครับเนาะ เนี่ยปีนขึ้นได้แค่ เลขเก้านะครับ
ที่ของ
ครับ
ตายก่อนไปไปโอ้โห
เอ้ย ก็นะ
กินติ่งจากขนม ลูกไทย เพราะที่ละอันกินน้ำยาพารากินเลย พูดอยู่ในปุ่นในตู้หลังตู้เย็น
ดูครับโอ้ยเป็นสัก หักขึ้นอย่างนี้ครับ
กินน้ำเจ้า ปวด เมื่อวานแห่งหลายคน
เอ้ย แต่ก่อนแต่กี้ไปหาจับในทงไห่ทงหน้าเนาะครับเนาะ แต่ตอนนี้เพิ่นจับอยู่ในเฮือนเลยครับผม พูดเต็มอยู่ครับ เพื่อจะเอาแผงไข่ใส่ไว้เนาะครับเนาะ อยู่ในแผงไข่นะครับ นี่ครับตัวเพิ่นจับออกมาแล้วนะครับก็จะไม่ใส่ถังแบบนี้นะครับ มันก็จะเอาไปลวกน้ำร้อนนะครับเนาะ แพ็คกิโล ครับ เพื่อบ่ให้มันไข่ออกนะครับ แพ็คเป็นถุงถุงละกิโลกิโลกิโล ครับ